เก่งไปพวกเธอ พ้นแล้วหล่าวงวดหนึ่ง ครูบอกแล้วอย่าไปเชื่อนักแรงกับหมอดู หมอดูมันกู้หมอเดา ก็บอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพวกเธอไม่จำเก่งไหม บอกราศีนั้นจะมีเกณฑ์ ปันนี้ราศีนู้นจะมีเกณฑ์ปันนั้นเธอเก่งหรือเปล่า ก็บอกว่าราศีครู จะมีเกณฑ์ได้ต่างจากการลงทุนและจะมีผลกำไร กำไรตายายไหลไปตั้งทุนตั้งไหลไปเลย เธอเก่งไหมอย่าไปเชื่อนักแรง ประจำเลยพวกหมอดูเนี่ยครูไม่เชื่อแล้วต่อไปอ่ะ แต่ว่าพวกเธอว่า ไอ้เรื่องเบอร์ที่ผิดที่แพ้ครูไม่เสียใจเลยนะเพราะมันถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าที่ครูเสียใจอ่ะที่สุดก็มีอยู่เรื่องหนึ่ง ก็คือเจ้ามือก็บอกว่าไม่ให้จดงวดแล้ว ครูก็ไม่ให้จดงวดแล้วเด็กนักเรียนทุกคน ครูไม่รู้อีตำปลือครูต้องหาทุนแล้วทีนี้งวดต่อไปอ่ะ แต่ว่าครูจะกะว่าเนี่ยตอนนี้ครูมีสินค้าอยู่ตัวดึง นะลูกนะเป็นลูกตัด ลูกตัดที่ครูซื้อไว้กะว่าถ้าถูกเบอร์แล้วครูจะจุดแสนนัดนะลูก ครูซื้อลูกตัดไว้ตั้งแต่ปี60นะลูก ตอนนี้ปี65แล้วยังไม่ได้จุดเลยเป็นลูกตัดมือสองนะลูกนะไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะ 100% ยังอยู่ครบถ้วน 100% แต่กุ่นมันจับทั้งหินนะลูกนะเป็นงานป้ายลูกงานป้ายเลยโลโก้ยังห้อยอยู่เลยลูกนะเป็นงานป้ายยังมีป้ายห้อยอยู่เลยแต่ใครจะเงานะบอกครูได้นะลูกตัดมือสองของครูนะพวกเธอเอากันไปได้แล้วทีนี้ครูว่าถ้าเกิดว่าลูกตัดอะจริงๆแล้วครูจะเก็บไว้ งวดต่อไปอีกอะไรลูกแต่ว่าครูไม่มีทุนไง แต่ครูคิดว่างวดต่อไปครูไม่จำเป็นต้องใช้แล้วลูกตัด ครูจะเปลี่ยนแล้วไม่เอาลูกตัดดีฝ่า ถ้าจะจุดงวดต่อไปครูน่าจะใช้เป็นระเบิดลูก ระเบิดคือไม่ได้จุดที่บ้านครูแล้วต่อไปครูจะไปจุดที่กองฉลากกินแบ่งเลยแล้วเบิดไปเลย ไม่รู้กอกมาปลือแต่ละงวด ออกได้ตั้งปืนตั้งเปหมุนวงล้อกี่กลกี่ตีก็ไม่ตรงกับที่เราซื้อสักงวดเลย ไม่รู้ออกปลือออกให้ตรงที่ครูซื้อจะกิจก็ไม่ได้ ท้อนะลูก แต่ครูต้องไปต่อ งวดหน้าค่อยว่ากันนะลูกนะ